เครื่องนี้นะฮะลูกค้าจัดไปในงบ สามหมื่นแปดพัน เนี่ยดูหน้าตาเคสคุ้นๆกันไหม เพราะว่านี่คือการ์ดจอสีขาวที่สวยมาก ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนหรือเปล่านะหรือไง แต่ว่าสมัยนี้ที่ร้านเราขายแล้วก็ประกอบก็คือจะเป็นแบบนี้ทั้งหมด เดี๋ยวมาดูกันว่าเสร็จแล้วเป็นไง เอาถ่ายแล้วเหรอ สำหรับเครื่องวันนี้มันคือนี่ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti กับเครื่องนี้ที่เราจะมาประกอบกันในวันนี้นั่นเองนะฮะ เครื่องนี้นะฮะลูกค้าจัดไปในงบ สามหมื่นแปดพัน เดี๋ยวมาดูว่า สามหมื่นแปดพัน เครื่องนี้ได้อะไรบ้าง ใครที่เคยเห็นคลิปก่อนหน้าไปแล้วเนี่ยดูหน้าตาเคสคุ้นๆกันไหม นี่คลิปนี้ก็ได้ลงลงไปแล้วทุกแพลตฟอร์ม ถ้าใครดูก็จะเห็นว่ามันคือตัวไหน และยิ่งนี้ถ้าเห็นการ์ดจอน่าจะจำกันได้ เพราะว่านี่คือการ์ดจอสีขาวที่สวยมาก สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti แปด จิก จาก ZOTAC Gaming White เป็นตัว White Edition ตัวเนี้ยเขาทำสีขาวมาได้สวยมาก ก็คือเครื่องนี้จะประกอบโดยคุมโทนสีขาวทั้งเครื่องทั้งเคสรอบที่แล้วรอบที่แล้วใส่แรมขาวไปนี่ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนหรือเปล่านะหรือไง แรมธรรมดาจะเป็นตัว Silicon X Power เป็นตัว ดี ดี อาร์ โฟร์ Bus สามพันสองร้อย นะครับ สิบหก กิก แรม สิบหก กิก สิบหก กิก ถ้าถามว่าพอไหม ก็คือปกติร้านเราประกอบก็คือ สิบหก กิก อยู่แล้ว ใช้งานทั่วไปเล่นเกม stream เกมด้วยซ้ำก็ยังเหลือ CPU ก็คือเป็น Core Intel i5 Gen สิบสาม เป็นตัว สิบสาม สี่ร้อย เอฟ ซึ่งตัวนี้มี Core Thread ถึง สิบ Core กับอีก สิบหก thread นะครับ ซึ่งสเปคอ่ะมันค่อนข้างสูง แต่แรมอ่ะมันแค่ สิบหก กิก มันก็เลยดูน้อยไป แต่ถ้าอย่างสเปคเนี่ยก็คือถ้าจะให้เหมาะสมก็คือแรม สามสิบสอง นะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะแรม แต่ว่าก็คือเบื้องต้นมามาเป็นคู่นี้ก่อนก็คือ แปด กิก สอง ตัวเป็น Dual Channel นะครับสำหรับ motherboard ที่ใช้ในเครื่องนี้นะครับ ใช้เป็นบอร์ด บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม นะครับ เอ็ม เอส ไอ Pro Series ดี ดี อาร์ โฟร์ นะครับ เป็นตัว บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม เหมือนด่วน เหมือนช่างด่วน หักล้อไปเลย ตัวนี้จะเป็นตัว M.two NVMe ความจุอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับ จาก Hiesemi Read Speed เขาจะสูงถึง สามพันห้าร้อย เมกเลย ตัวนี้คือความจุของเครื่อง ตัวอ่านเขียนข้อมูลต่างๆ ก็คือจะอยู่ตรงนี้ ก็คือถ้าใคร ประกอบคอมสมัยก่อนมันก็คือฮาร์ดดิสก์ใช่ปะลูกใหญ่ๆ แต่ว่าสมัยนี้ที่ร้านเราขายแล้วก็ประกอบก็คือจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเป็นชนิด M.two นะครับ มันจะอ่านเขียนสูงกว่าฮาร์ดดิสก์หรือ SSD ชนิด SATA เนี่ยขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับ มันก็จะเร็วกว่ากันเยอะมาก เราก็จะใส่เป็นพื้นฐานให้สำหรับทุกเครื่อง ไม่ว่าจะเครื่อง เจ็ดพันเก้าร้อย เราก็ใส่ M.two ให้เลยนะครับ มาต่อที่ power ครับ power supply ตัวนี้ใช้เป็น เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทนะครับ เป็นตัว X Power จาก Sigma Tech นะครับ X Power Pro เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทไว้นะครับ ตัวนี้ก็ประกันศูนย์ ห้า ปี ห้า year warranty นะครับ ชุดน้ำปิดอีก สอง ตอน สองร้อยสี่สิบ มม ชุดน้ำตรงนี้นะครับ อาจจะมอง เอ้ย อุ้ย
ไม่ใช่ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนไม่ไม่เหมือนเครื่องที่แล้วแล้วไม่เหมือนแล้ว น่าจะได้แบบ inspire มาใช้
inspire
มาจากเครื่องนั้น แต่ว่าอันนี้เป็นตัว Pro RGB ครับ Pro RGB Series ก็คือเป็นตัวที่เป็นสายที่เป็นตัวสายไฟยางท่อน้ำด้วยกัน <coughs> เป็นท่อยางหุ้มไว้ทีหนึ่งอ่าแล้วก็เป็นทำเป็นไฟ อาร์ จี บี สายเนี่ยจะเป็นไฟ อาร์ จี บี ทั้งเส้นเลย ซึ่งโหสวยมากโดดเด่นเตะตามาแต่ไกลแน่นอนก็อันเนี้ยคือจะเด่นมากสวยมากเดี๋ยวประกอบเสร็จเดี๋ยวมาดูกันอีกทีอ่ะสำหรับตัวเคสนะครับตัวนี้เคสเอาออกมาจากกล่องแล้วเตรียมประกอบก็คือเครื่องนี้นะครับใส่อยู่ใน CASE SAMA M สองศูนย์หนึ่ง สีขาวที่เป็นเคสที่สามารถเลือกได้โดยที่ไม่ต้องเพิ่มเงินแม้แต่บาทเดียวในเคสที่มีให้เลือกฟรีตอนนี้น่าจะร่วมๆยี่สิบแบบที่ไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับแล้วตัวนี้เขาก็จะมี hub ของตัวเคสมาให้เลยนะฮะนี่อันนี้คือเหมือนแต่ว่าช่างบอกว่าลองมาถ่ายอย่างเดียวอ่ะ <laughs> ก็คือเดินสายไปแล้ว
ใช่ รอสายรอแล้ว
อ่าเก็บสายรอแล้วเนี่ยก็คือทุกอย่างก็คือเข้า hub เราสามารถเปลี่ยนไฟได้ผ่านตัวเคสเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันว่าเสร็จแล้วเป็นไงปะ
เปิดไม่กด ครับสวัสดีคุณสุภาใช่ครับ แล้ว เดี๋ยวผมเอา มีแค่สายเป็นกำหม้อน้ำอย่างนี้เลยใช่ไหม เลยนี่ก็
ดารานะคะไม่ยอมถ่ายคลิปจบสักทีดารา
ฮะ เอาถ่ายแล้วเหรอ เสร็จเรียบร้อยนะเครื่องนี้ของเรานี่สีขาวอย่างที่บอกไปเลยเดี๋ยวมาดูว่าเครื่องนี้มีอะไรขาวบ้างครับเริ่มจากเคสขาวเลยคือเลือกได้แล้วมีทั้งสีขาวสีดำไม่ต้องเพิ่มเงินด้วยนะครับตัวนี้ก็จากแบรนด์ SAMA นะครับแล้วก็ต่อไปที่เห็นขาวๆมีอะไรก็จะมีตัวชุดน้ำตรงนี้นะครับนี่พัดลมชุดน้ำแล้วก็ตรงนี้เป็นหม้อน้ำสีขาวสองร้อยสี่สิบมมนะครับแล้วก็นี่คือชุดน้ำหนึ่งชุดก็คือจะเป็นสีขาวหมดเลยสายตรงนี้อย่างที่บอกไปก็คือมันจะเป็นสายอ่าวัสดุจะเป็นลักษณะเป็นยางนะครับแล้วก็จะเป็นไฟ อาร์ จี บี ด้านในคือสวยมากเดี๋ยวลองปรับโหมด อาร์ จี บี ให้ดูสายตรงนี้คือสวยมากจริงแล้วจอแสดงผลมันมีจอแสดงผลได้ด้วยนะเนี่ยบอกอุณหภูมิด้วยจาก TSUNAMI Coolman ราคาก็ถูกสเปคก็ดีโอ้โหแถมยังดับสวยการ์ดจอสีขาวก็ ZOTAC เป็นตัว White Edition สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti นะครับเครื่องนี้สรุปก็คือแรมไม่ได้เปลี่ยนแรมไม่ได้เปลี่ยนเป็นสีขาวก็คือแรมเป็นตัวเดิมเลยก็คือเป็น Silicon Power สิบหกกิกสายถักก็ไม่มีนะครับสายถักคืออะไรสายถักคือปั๊บ ตรงนี้นะครับ สายถักคือแบบนั้นเลยนะ เครื่องนี้ สามหมื่นสองพัน ครับใช่ไหมเอา สามหมื่นแปดพัน สามหมื่นสองพัน ก็ขาดทุนแล้วนะครับอ่ะใครที่อยากได้สเปคแบบเครื่องนี้แล้วก็สีขาวแบบเครื่องนี้ในงบ สามหมื่นแปดพัน นะครับทักมาได้ปรับเปลี่ยนตรงไหนเพิ่มเติมแจ้งได้ครับแล้วก็ฝากกดติดตาม BONMECOM ทู ไว้ทุกช่องทางด้วยวันนี้ลากันไปก่อนกับ BONMECOM ทู จัดให้ผม